คลิปในวันนี้นะครับเราจะมาลองปืน P90 ครับบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ลองเล่นเนี่ยโคตรติดใจเลยเพราะปืนแม่งโคตร OP fire rate มันอยู่ที่ 1,000 นะครับบอกเลยว่าลั่นไวที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้นะเล่นคู่กับลูกท็อปครับเม็ดละ 3,000 กว่า บอกเลยว่ายิงไป 50 นัดเนี่ยหายไป 200,000 นะครับตอน1แม็กถึงแม้มันอาจจะฟังดูเปลืองนะครับแต่ค่าตัวของปืนมันอยู่ที่แสนนิดๆเองนะครับผมแล้วมันก็รูดแบบพวกรถถังพวกเซตเต็มเนี่ยภายในชุดเดียวแทบทั้งนั้นเลย ซึ่งคลิปในวันนี้บอกเลยว่าผมรูดทั้ง map นะครับผมไม่ว่าเซต5เซต6รูดมาหมดเลย ก็จะเป็นคลิปที่แสดงถึงพลานุภาพของ P90 ที่แท้ true นะครับ และมีโอกาสที่จะเป็นปืนลูกรักของผมในอนาคตด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน raid แรกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมสำหรับ P90 ลูกท็อปเจอกันที่ raid แรกครับ ลูกท็อปสุดลูกละ 3,000 กดมาเลย ปับ ปับ แล้วไม่มีคีย์การ์ดฟ้า ลองอีกฝั่งลงนะ
ผมรูดนะจะขึ้นก่อนไหมครับ
โอ้โหก็อย่างนี้ดิวะ
ไลบรารี่ครับไลบรารี่
ซื้อไอ้ดีรวยเลยครับจริง อุ้ย
ไลบรารี
เฮ้ยบันไดจะลงปะ ลงคนลง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายครับตาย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 
เออ สามเปารออยู่อะ
พี่เขาโดดมาใส่อย่างนี้เลยเหรอ
พอดวะ
อยากรู้ว่าสมไม่คิดเรายิงไหมแต่เราให้ไฟล์ดิแค่อยากรู้ว่า
ผมว่า
พลานุภาพของ P90 มันเยอะไหม
แม็กวูฟน่าจะยิงอะศพเนี่ย เฮ้ยก่อห้า เฮ้ย หาย
ระวังเน็ตระวังเน็ต
อะไร
เดี๋ยวผมเน่
บอสปะวะ
ให้ น่าจะบอสครับน่าจะบอส
บอสมั้งเนี่ย หมวกเขียวอะ
น่าจะบอสน่าจะบอส
เชี่ยเกาก็บ้าวะเชี่ย
บอสจริงด้วย
กล่อห้ากล่อห้าหมวกสาม
ยิ้มกอใส่ก่อนได้ไหมพี่
เอาเดี๋ยวทิ้งกับพื้นให้ มา บอทก็คือร้องไม่เลย ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
เนี่ย เอาปะ
ไป
โอ้บอสถอยมาได้ถอยมาได้ถอยมาได้
อ๋อ ฝั่งโฟกลิฟต์ว่ะ SJ
ผมลงบันไดแดงให้งั้นอะ
ผมได้ยิน SJ ด้วยปะเมื่อกี้ ไม่น่าใช่เพื่อนยิงอ่ะ SJ ฝั่งโฟกลิฟต์ฝั่ง ห้องสุดมุมครับ
เน็ต
ผมเน็ต เข้าห้องเชื่อม ไม่แน่ใจว่าห้องซ้ายมือมีคนไหม เดี๋ยวเน็ตสิ
ก่อนรถถังเกิดแล้วอ่ะ เฮ้ย เสียงคนพี่ไว้ห้องพามีเสียงคนนั้นอ่ะ
อ่าฮะเข้าใจเนี่ย
โอ้โหเปิดทุกมุมเลยว่ะมุมผม
เจนเดี๋ยวเช็คห้องเชื่อมให้ก่อนห้องเชื่อมเคลียร์
ผมล็อกตัวยูอยู่
เดี๋ยวนะเข้ามาเล่นผมตาย SJ
นั่นแหละผม
ลวงเออ
เอาเจ ผมจะออก
โอ้ไม่ตายวะ
โมโหโมโห
ใต้หนึ่งแล้วฝั่งห้องผ่า
โดนหลายนัดมากเข้าหน้าเข้ากระจกไม่ตายไอ้เอเจเข้า
โมโหเอเจเหรอ
อยู่ในห้องอะพี่
เนี่ยตายละ
เอาละทีนี้ ทำเป็นย่องด้วยแค่บอท โอ้โหตกใจหมด เอาละกูจะเซฟของเพื่อนอะไรดีบ้างตอนนี้ โอ้โห โดนเอเจเป่ามุมเดียวหมดเลยอะ
<laughs>
3 คนนะไอ้เชี่ยนี่ก็คมจังอะ
ไม่น่าไปวัดเลย
ขอดูผ่านซอกหน่อย โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะ มั้ง เฮ้ยแล้วมันทิ้งเอเจไว้กับพื้นกระบอกหนึ่ง น่าจะของเพื่อนมัน
นอน <laughs> นอนที่เดียวกัน
เอาละ ผมจะดูว่าผมจะขนอะไรไปได้บ้างขอดูทางออกก่อน ออกชั้นหนึ่ง โอ้โหออกยากซะด้วย
ผมเอเจก็บอกเดียวพี่
ครับที่เหลือขอข้อมูลนะครับ
หมวกหนึ่งใบ
ฟอร์ถอดกระสุนมาก็ได้ครับ แล้วก็ของแต่งนิดหน่อย
หมวก2 คนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพอ ไอ้เหี้ยตกกระจายหมดมันจะวิ่งทำหอกหรอวะ
เต่าผมดรอปขวามือนะครับ
เอาละ จะออกได้ไหมอีกเรื่องนะผมกลัวโดนแบบ แรดมากๆ
ตอนแรกมันปิงเหลืองตอนนี้30กว่าผมว่า
อี โอ้
<laughs>
ไปละ
อ๋อไม่เหี้ย
รอก่อน P90 ก็โหมกันนะเนี่ยโคตรนิ่งอะมองลงด้านไปด้วย
โอ้โหโอ้
เฮ้ยมีคนลง
โอ้ย
มีคนลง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 
โอ้ยเน็ต
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
เนี่ย ระวังเนี่ยครับ อ้อมให้ผมอ้อมให้
บล็อกอยู่
โอ้โห
เยอะกับตาย
โอ้ผมตายมันโล เว้ยเลยเศร้าจัด
ไม่ทันหรอพี่ไม่ทันเลย
โอ้
ผมฆ่าไปตัวนึง ตายหนึ่ง ตายสองอ่ะ ตีใหญ่นะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ตายหนึ่ง ตายหมด เดี๋ยวกูคนเดียวอีกแล้วเอ้ยแล้วมีตัวเหรอ ไม่ตีหนึ่งโอ้โห นี่กี่ศพแล้ววะแชท6รวมเพื่อนอีก3เป็น9เราเป็น10อาจจะเหลืออีกคนนึง แม่งเอ้ยกระสุนหมด เหลือครึ่งหนึ่งเติมพัน โอ้ Come on
ชัวร์ครับพี่ <laughs>
ปืนเลยอะ SJ เพื่อนเก็บไว้ก่อน มือไว้ก่อนแล้วกัน เช็คก่อนว่ามีกี่กระสุนเท่าไหร่ เต็ม อันนี้ top ไหม SS 198ทุกคน
ท็อปแล้วครับท็อปอะ
top แล้วใช่ไหมโอเค
ลูกก็3,000อ่ะพี่บอย
บัตร อ้อมหลังกูเฉย เอาแล้ว FAL ตัวนี้ใช้อะไร VS หรอ มั่นใจ VS มากกว่าวะ เดี๋ยวกลับมาเอานะจ๊ะ จำลูกไม่ค่อยได้ด้วยว่าไหนลูกท็อปไม่ท็อป
7N31 ลูกท็อป
เอ้ย 7N12 สิลูกท็อปอะ โอ้ยนี้ 7N9 โอ้โห เชี่ย มีอีกตัวหนึ่งแชท เปิดทำโซนก่อน เอาจริงนะ ผมจะโยนระเบิดขู่มาอีกลูกหนึ่ง แล้วเราก็ไปเก็บของข้างล่างกันเถอะ ปืนนี้มันยิงยากจังวะ
พี่บอยเก็บเอเจผมยังไงพี่
ใจเย็น เดี๋ยวไล่เก็บให้ เฮ้ยนี่มันฟูเลยนี่หว่าโอเคงั้นเอาฟูขึ้นมา ระเบิด ปิงสุดละ โอ้ทุกคนมา สวีทเอส ออกไม่น่าเยอะแต่ว่าหน่วยชิบหายเลยเลนนี้7 คิว2 ล้านสบายสบาย แต่ที่แน่คือแบบว่าเหนื่อยมากจนแบบไม่มีเวลาให้หายใจ
เยอะอะ
มีบอส
ลอง control ลงมานะ เปิดประตูล่อออกให้หน่อยได้ไหม เข้า control เคลียร์
นั่นน่ะ SJ ใหญ่เลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งคน บอสไม่ไหวเฮีย อุ้ยเนี่ยใครวะอู้หู
ผมเดินบันไดแดงบันไดแดง
เพื่อน
อู้
บอทน่าจะลงไปข้างล่าง
เราเล่นแทนแล้วเนี่ยตอนนี้ เหลือ basement กับตี้รถถังอะฮะจะได้แยกถูก
มีคนกำเน็ตแถวผมปะ
ไม่แน่ใจ
มาเล่นบันไดแดงหน่อยได้ไหม
วิ LP ตายหนึ่ง ล้ม
โอเคครับโอเค
ผมซ้ำแล้ว
เชี่ย นั่น
เนี่ยโดนเต้นใต้เหรอ
ใช่อะ ใช่หรอ
ใช่ครับผมเน็ตโดนตัวเองตาย ไอ้เชี่ย
เชี่ยละ เชี่ยละ
สนุกละ
มันน่าอยู่ใน ammo แล้วมั้งงั้นเดี๋ยวไล่จากขวาไหม
นี่ครับนี่
เอาบอทเกิดแล้วนี่
บอดเกิดขวาใช่ไหม
บอทรถถังเกิดแล้ว
งั้นแสดงอยู่ซ้าย ขอรูดตู้เซฟเลยทั้งนั้น ว่าเราต้องเอา SJ อันนี้ก่อนวะ ดันขวามายังดันขวามายัง
SJ อยู่นี่
ตายแล้วเหรอ
ผมยิงเนี่ยผมเนี่ย SJ เก็บมาแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้นี่นะ นี่มีคน
ตรงไหนอะ
สองตัว
คนไหนนี่แหละ
อาโมครับอาโม
โอ้ยเหี้ยไปเน็ตติดตายยัง
<laughs>
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตายหนึ่งมีอีกหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์
มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่ง
ไม่มีนะหมดแล้ว
โอเค
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
เอาตีเบนเมนต์เลยปะ
กิน LP นะ
เกลี้ยง น้องมีไหม
ไม่มี ใครเน็ต
เพื่อนเนี่ย
เน็ตผมเน็ต
ตาย ตายหนึ่งนะ
หมดไหม
ไม่แน่ใจยัง ปิง16น่าอยู่ฝั่งทางออกเรือคิดว่านะ หรือว่านี่เราเล่นเซิร์ฟไหนวะปิงตอนแรกเป็นไงบ้างอาจจะเป็นเซิร์ฟจีนถ้าเซิร์ฟจีนก็อาจจะเคลียร์ น่าจะหมดแล้วปะ
เฮีย
มันดับเป่าไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่มือของท้องด้วย
ไหนอะ มองไม่เห็นสักกระเป๋า
นี่
ขอได้ปะล่ะ
อุ้ย เอาเลยพี่
ไปน่าจะเคลียร์แล้วมั้งทุกคน เคลียร์ศพเพื่อนกันเถอะ
แซด <laughs> โหโคตรแซด
โหของทองเพียบเลยวะเพียบเลยวะเนี่ย เอาล่ะรอบนี้ได้ฟาร์มของจริง
ไม่ใช่บอท
หมด
อืม
วันนี้ใช้หมวกโอ้โหมันลงหมวกแบบนี้เนี่ยนะ โคตรอย่างรั่ว เราต้องรีบแล้วแหละเชฟ เห็นเขาบอกแผ่นดงแผ่นดิสเข้าอยู่ตามลิ้นชัก จริงหรือเปล่า เปิดมาไม่เคยจะเจอ ปั๊บ ดิสขาว จะรู้อะ ต้องเคลียร์ของบอทแล้วแหละ
ช่วยเก็บของเพื่อนหน่อยได้ไหมพี่เต็มแล้ว เก็บหมวกกับแม็ก
ของเพื่อนยังเก็บไม่หมดเหรอ ใช่ไหมยังเก็บไม่หมดใช่ไหม
เต็มละ
เพื่อนตายตรงไหนนะ
แล้วก็กระลิก
ตรงกลางเชื่อมครับ
พา
โอเคผมซ่อนได้
แล้วผมต้องทิ้งพามว่ะ
เฮ้ยผมเอาปืนให้ได้อยู่แป๊บนึงประหยัดนิดนึง
ไหนเกาะ
อ่ะ เนตฆ่าตัวตาย
นี่ไงฮะ
เซ็งจัดอะ
ไปหนึ่งที
เซ็งมาก
อุ้ย คุณเจ็ดเอ้ยคุณบูดูไม่ถึงแสนไม่คุ้ม ทำไมไม่มี thermal drop วะ วันก่อนเจอ thermal drop คือแบบโคตรดี ฟาร์มให้เฮี้ยนเตียนไปเลยปะ เนี่ย M80 ปะไป W7M ชนะ NIP เคยเล่นเกมนี้ในโทรศัพท์ไหมเคยแป๊บหนึ่งครับ แผ่นดิส ไม่ได้ลุ้นเลย ทำไมมันหายากวะสัตว์แผ่นดิสอะ
M110 เก็บเสียง
มันอยู่กลางฝั่งโน้นนะพี่
โอ
มันอยู่บันไดก้ลาง
อุ้ย อุ้ย
เนต
ฝั่งห้องพยาบาลผมได้ยินเสียง
ตายตัวหนึ่งครับ
เจอมาละเจอศพละ เพื่อนมันรอซ้อนแน่
แต่บอทยิงคนตรงบันไดกลางฝั่งผม
หมวกหกด้วยนะ
ล็อกเดียว
ตายหนึ่งตายหนึ่งห้องเชื่อม
โอเคครับโอเค
เราต้องไว้ฝั่งนี้ก่อนปะ
ตรงนี้น่าจะเหลืออีกสองใช่ใช่ใช่ตรงนี้เหลืออีกสอง
เฮ้ยผมเห็นมันแวบนึง เมื่อกี้ทางหน้าห้องแอมโมทางฝั่งโฟกลิฟอะ
ไม่รอฝั่งนี้ก่อนรอฝั่งนี้ก่อน
ขามันแตกด้วยมันวิ่งออก โอเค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 
มาเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
ฝั่งนี้ตายสองแล้ว ผมไม่มีเน็ตเลย นี่ไงซ้ายผม ไม่มีเน็ตว่ะมาเน็ตมา มันแก๊สปิดเลยวะ
มันอยู่ตรงประมาณตรงไหนครับพี่บอย
ซ้ายพยาบาลนะ
เฮ้ย เสียง basement เหรอเนี่ย ไอ้เชี่ยเสียง basement มีพี่
เน็ตลบ
เน็ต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 
เอาใครตาย
โอ้โหตายเลย
ไม่วุบตายเลยเหรอ
วูฟแม็กวูฟโดน
กูตายอีกแล้ว
อ้าว shit
เน็ตอีกแล้ว
แดง
บันไดแดงครับ
เจ็บแล้วมันแดง
เนตอีกแล้ว
โอเค
ตายเปล่าวะ
ผมเห็นบันไดแดงแล้ว
นี่แก
เพนเนาะ
นี่แก ชอบปืนไหนสุดตอนนี้ FL อยู่ดีอะตอนนี้
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ฝั่งไหนฝั่งไหนตาย
ตรงกลางเลยพี่ข้างนอก ผมมารูดมา
ผมลงแดงนะผมลงแดง
งั้นเดี๋ยวลงกลางให้มา
แต่ฝั่งโน้นยิงว่ะ
หมวกขาวด้วยตายหนึ่งแล้ว
ตัวท้ายแล้วสิดิงั้นน่ะคอนเฟอเรนซ์อะ ผมเคลียร์เป็นตรงนี้เป็นนึงเคลียร์ ลองเพลงให้
ยิงกระแดงอยู่
ไม่มีนะคอนเฟอเรนซ์อะ
เฮ้ยข้างในปะ
ไม่มี
เฮ้ย โอ้เพื่อนแม็กวูฟไม่ได้เล่นเลยอ่ะมัน ลืมเลย
ใช่ เดี๋ยว
เฮ้ยเน็ตอยู่ห้องเชื่อมห้องเชื่อม
อ่าห้องเชื่อมห้องเชื่อม
ไปไหนแล้ววะ มันโดนเน็ตตัวเองตายเหรอไม่เน้นศพผม
โอ้ตายเลย
ตายเอ้ยแล้วผมตาย
โอ้ย ผมตาย
โอ้ผมโดนตรงไหนยิงวะ
เลือดตก
ผมโดน
ไปก่อนละกัน
ฝั่งบันไดแดงยิงอะเนี่ยผมโดนเคาะมาจาก M14 อะ
ชัดเลยฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นยิงมา
ตีฝั่งนู้น
พอไม่มีคีย์การ์ดฟ้า
ขอรูดได้ปะ
รูดอะไร การ์ดฟ้านะ
รูดไอ้กี่การ์ดอะ
เอาเลย ขอเซฟฟรีแล้วกันงั้นอะ
เคลียร์แล้วครับ
ไม่มี
ตึ๊บ
ผมมี แต่ว่าไม่มีเป็นเม็ดอะ
ได้ลุ้นปะ เปรี้ยง
ทำไมปิงมันน้อยยังเหรอ
อุ้ยมัน
มีใครอยากถ่ายรูปปะ
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะ บอทเหรอ
บอดใช่ตกใจ
มีคนนะบนหัวพี่บอยอะ
โอเคสุด PP ได้
ต๊อก
ร้อย เรียบร้อยดี
โอเค
เน็ต
เอาพี่บ๊วย
What?
ปิวแล้วเหรอ
ใช่พี่ตายแบบโคตรงงอ่ะน้อง กูใส่กล่อง6+6แล้วกูเคาะเข้าหน้ามันด้วยซ้ำ
เฮ้ย
บ้าบอ
บอท FL
พกมากี่สิบลูกอะ
บอท FL ไอ้เหี้ย
กระสุน 3
อย่าว่านะ M80
ไอ้เหี้ย นี่อาโมรี่หรือสงครามโลก
M80 เหี้ยอะไรเจาะกอ6
บันได บันไดแท้งได้ยินเสียงอยู่ครับ
คิดอยู่ว่าจะลงโหมดอะไรดีโหมดนี้แหละปะ โซโล่เลย ซอช The hell มีแต่ของกิน
มือขวา
แผ่นดิน ไม่ได้ลุ้นเลย เอาเหี้ยเพื่อนตาย เพื่อนมึงตายมึงไม่ดูเลยเหรอ ไอคิวมัน โอ้โหเกือบไอ้เหี้ย
You kill one?
Yeah I kill one guys top step upstairs upstairs I mean ภาษาอังกฤษเกรด8แล้วกู ดีไหม เฮ้ยเฮ้ย มาดิน้องชาย <laughs> จะไงกับP90หรอ หมด IQ4
Four.
Yeah. Wanna loot this?
牛逼牛逼
The body on my ping.
！You are so cool.
Thank you, bro. <laughs> M995 เลยเฮีย M4 แต่งแบบโคตรโคตรกระจ่องกระแจ๋งใช้ M995 โคตรสุดว่ะ เพื่อนไม่เคมของอย่างไวเลยชัด เฮ้ย เน็ต
Where?
I don't know. ไม่คนอยู่ชั้นล่างกันเหรอ I kill one.
Okay.
Kill two.
Nice.
I don't know. I think one left. Oh, I think it's all clear. I think.
One more.
That's my net, bro. I think it's all clear.
Okay.
เคลียร์แล้วแหละทุกคน เฮียไฮไลท์ P90 แบบของจริงว่ะชัด เชี่ยลงกับตี้จีนนี่ถูกโฉลกจริงป่ะ บอกว่าไม่รู้นะอิ่มบ่อยมาก ไม่รู้ทำไม กาวบ้าใช้ตี้จีนบูท <laughs> ผมเล่นกับตี้จีนมีกระติบกับพาไปแตกอันนี้มันก็ไม่ได้พาไปแตกนะมันก็อยู่ของมันอะแต่ว่า timing เราดี <laughs> แบบดีจัดอะ ไม่แง่กระสุนมันเลยดิเพื่อนกู เราไปดูศพที่เรายิงไว้ดูว่ามันจะแบบ เก็บของเราไปหรือเปล่า จีนเสริมดวงจริง <laughs> ต้องตั้งชื่อเป็นภาษาจีนแล้วเนี่ย โอ้แม่งรู้อย่างไวเคมอย่างไวเลย แค่P90แม่งของจริงว่ะแชท บอกกันตรง เหลือแค่แง้กระสุน โอเคถือว่าแบ่งเพื่อนนะ เพื่อนมันก็น่ารักนะรูทไม่พักเลย อย่างน้อยมันก็ช่วยเรารูทของ ขอยืมช่องแป๊บหนึ่ง เอาละเอาละ บอทอย่าบักพอ อันนี้พอรับได้ก่อนหน้านี้บักยิงเราตายซะ บอท FL นี่แหละบักตัวดีเลยค่าเรา M80 โอเค โซโล่เหรอตอนแรกตายไวไงก็เลยแบบ มาโซโล่เจอตี้จีน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ไว้วางใจ โอเค I'm out guys see you GG
GG GG.
ไปละ ต้องเล่นตามแล้วปะ ลองดูพี่ก็สุดผมว่ามันก็สุดอยู่นะ6 ศพ ตึงปะล่ะพี่ก็สุด ปืดปืดอะ